เปิดประวัติพารู้จักสองสาวเคมีเกินต้าน ลีน่า หมิว สองสาวดาวรุ่งแห่งปี สองพันยี่สิบห้า ที่แฟนๆต้องหลงรัก จากซีรีส์รักสุดท้าย My Safe Zone The Series เพื่อนสนิทที่กลายเป็นรักสุดท้ายกับเสน่ห์ละมุนที่ทำให้ทั้งวงการต้องจับตา แต่ก่อนจะไปรับชม ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ
เคยไหม ที่คุณแอบรักเพื่อนสนิทแต่ไม่มีโอกาสได้บอก จนวันที่เขากลับมาหาเราอีกครั้ง
บอกเขาไปหรือยัง
เจนจะไม่หล่อเหมือนตอนนั้นแล้ว
ถ้าไม่มีเจนเนี่ย ทุกอย่างก็คงจะราบรื่นดีนะคะ
ลินเป็นรักแรก และก็จะเป็นรักสุดท้ายของเจน
ส่องประวัติสองนักแสดงสาวที่กำลังเป็นกระแสแรงที่สุดในตอนนี้ ลีน่า ลลินา ชิวเอ็ด และหมิวณัชชา เตชะมงคลาภิวัฒน์ คู่จิ้นสาวสายแซฟฟิกจากซีรีส์รักสุดท้าย My Safe Zone The Series ซีรีส์โรแมนติกดราม่าคอมเมดี้ที่ส่งท้ายปีได้อบอุ่นหัวใจสุดๆ เรื่องราวของเพื่อนสนิทที่ขยับสถานะจากเพื่อนไปสู่คนรู้ใจ ในคลิปนี้แอดจะพาทุกคนไปเปิดประวัติของสองสาวพร้อมเบื้องหลังความเข้าใจกันสุดละมุนที่ทำให้แฟนๆจิ้นไม่หยุด รักสุดท้าย My Safe Zone The Series ถือเป็น original series จาก บี อี ซี World ที่ตั้งใจปิดปีด้วยความรักแสนอบอุ่นหัวใจ ถ่ายทอดเรื่องราวของอลินและเจน สองเพื่อนสนิทที่ผูกพันกันตั้งแต่วัยเด็ก ก่อนความรู้สึกบางอย่างจะค่อยๆเติบโตเป็นความรัก และเคมีของสองนักแสดงนำ ลีน่า หมิว ก็กลายเป็นจุดเด่นที่ผู้ชมพูดถึงมากที่สุดทั้งแววตา เสียงหัวเราะ และการแสดงที่ดูเป็นธรรมชาติ ทำให้ผู้ชมรู้สึกเหมือนได้เห็นความรักที่เกิดขึ้นจริงๆ เริ่มจากสาวลูกครึ่งหน้าหวาน ลีน่า ลลินา ชูเอ็ด เธอคือหนึ่งในนักแสดงหญิงรุ่นใหม่ที่มีทั้งความสามารถและเสน่ห์เฉพาะตัว ลีน่าเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ที่จังหวัดเชียงใหม่ เป็นลูกครึ่งไทยแคนาดา โตในครอบครัวอบอุ่น มีพี่สาวหนึ่งคนเธอเรียนที่โรงเรียนนานาชาตินครพายัพ ก่อนย้ายเข้ากรุงเทพเพื่อเรียนต่อที่โรงเรียนนานาชาติเซนต์จอห์น และสุดท้ายก็จบการศึกษาจากคณะนิเทศศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย หลักสูตรนานาชาติ พร้อมคว้าเกียรตินิยมอันดับสอง และยังเคยเป็นจุฬาคทากรรุ่นที่ สิบเอ็ด ในงานฟุตบอลประเพณีอีกด้วย ลีน่าเข้าสู่วงการบันเทิงตั้งแต่มัธยมต้น เมื่อคุณปิ๊กชาญฉลาดทวีทรัพย์ เห็นแววและพาเธอมาแคสติ้งทำให้ได้เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่องสาม และเริ่มต้นจากบทเล็กๆ ในแผนร้ายลงท้ายว่ารัก ก่อนจะเป็นที่รู้จักในบทปริตา จากละครเสน่ห์รักนางซิน ที่ทำให้ชื่อของเธอเป็นที่พูดถึงในวงกว้าง จากวันนั้นจนถึงวันนี้ ลีน่าผ่านผลงานหลากหลายแนว ทั้งโรแมนติก ดราม่า แอคชั่น และคอมเมดี้ ไม่ว่าจะเป็น ที่นี่มีรัก ดวงใจในมนตา สะใภ้สายสตรอง หรือแม่เลี้ยง แต่ในรักสุดท้าย My Safe Zone เธอได้แสดงบทที่แตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิง ในบทอลิน ช่างภาพสายแฟชั่นที่มั่นใจในตัวเอง แต่มีบาดแผลในใจจากความรัก เมื่อคนรักที่กำลังจะแต่งงานกลับนอกใจ เธอต้องกลับมาทบทวนชีวิต และคนที่อยู่ข้างๆเธอเสมอก็คือเจน เพื่อนสนิทที่กลายเป็น safe zone ของหัวใจ ใน part นี้ ลีน่าเล่าด้วยตัวเองว่าเธอเข้าใจอลินมาก เพราะอลินเป็นคนที่รักจริง และไม่ยอมแพ้ต่อความรู้สึก ลีน่าบอกว่าเธอเล่นบทนี้จากความรู้สึกจริงๆ และพยายามถ่ายทอดพลังของคนที่กำลังเยียวยาหัวใจ ออกมาให้คนดูสัมผัสได้มากที่สุด ต่อมาคืออีกหนึ่งดาวรุ่งพุ่งแรง หมิว ณัชชา เตชะมงคลาภิวัฒน์ สาวหน้าหวานวัย ยี่สิบสอง ปี ที่ทั้งสวย เก่ง และเต็มไปด้วยพลังของคนรุ่นใหม่ หมิวเกิดวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเป็นวันเดียวกับลีน่าเลย เรียนจบจากคณะนวัตกรรมบูรณาการ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และยังเคยไปแลกเปลี่ยนที่ University of the Arts London ที่ประเทศอังกฤษ ซึ่งเป็นสาขา London College of Fashion แสดงให้เห็นว่าเธอมีทั้งความสามารถด้านศิลปะและแฟชั่นในตัว หมิวเป็นทายาทของนักธุรกิจนำเข้า รถยนต์ออดี้และซูบารุ รวมถึงครอบครัวเจ้าของโรงแรมชานบางกอกน้อย เธอจึงเติบโตในสภาพแวดล้อมที่เปิดกว้างทางความคิด และเคยเป็นเชียร์ลีดเดอร์ในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ ครั้งที่ เจ็ดสิบสี่ อีกด้วย นอกจากความสามารถด้านการแสดง หมิวยังร้องเพลงได้อย่างไพเราะ ในรักสุดท้าย My Safe Zone เธอยังได้โชว์เสียงอบอุ่นในเพลงประกอบซีรีส์ และถูกพูดถึงอย่างมากว่าร้องได้ละมุนหัวใจสุดๆ
ในแบบที่เธอไม่ต้องรับรู้แล้วเธอไม่รักอยู่ใกล้กันได้เฝ้าแอบรักดีแค่ไหน
ซึ่งในเรื่องนี้หมิวรับบทเป็นเจน เชฟสาวเจ้าของร้านเชฟเทเบิลที่มีหัวใจอิสระ เติบโตมากับป้าที่เลี้ยงแบบไม่ตีกรอบ ภายนอกอาจดูนิ่ง แต่กับคนที่เธอรักจริงๆ อย่างอลิน เธอจะเผยด้านที่น่ารัก อ่อนโยน และงอแง ในแบบคนแอบรักเพื่อนสนิท หมิวเล่าว่าความท้าทายของบทนี้คือ ต้องเล่นจากความรู้สึกจริง เพราะต้องถ่ายทอดความรักที่ไม่ได้พูดออกมา ต้องแสดงทั้งความอบอุ่น ความกลัว และความซื่อสัตย์ต่อหัวใจของตัวเอง และสิ่งที่ทำให้คนดูหลงรักมากที่สุด ก็คือเคมีระหว่างหมิวกับลีน่าที่เข้ากันอย่างเหลือเชื่อ ทั้งคู่แสดงได้อย่างเป็นธรรมชาติ จนแฟนๆหลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เหมือนคนรักกันจริงๆ สายตาที่มองกัน ฉากพูดคุยเล็กๆ หรือแม้แต่โมเมนต์เงียบๆ กลับสื่อสารความรู้สึกออกมาได้อย่างลึกซึ้ง และไม่แปลกเลยที่ซีรีส์รักสุดท้าย My Safe Zone จะกลายเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สร้างกระแสความฟินให้กับวงการซีรีส์ sapphic ไทยในปี สองพันยี่สิบห้า ได้อย่างสวยงาม ลีน่าลลินาและหมิวณัชชา สองนักแสดงรุ่นใหม่ที่มีทั้งความสามารถ เสน่ห์ และความกล้าที่จะถ่ายทอดเรื่องราวความรักในมุมใหม่ รักสุดท้าย My Safe Zone The Series ไม่ใช่แค่ซีรีส์รักระหว่างเพื่อนหญิงสองคน แต่ยังเป็นเรื่องของการเยียวยาใจ การเติบโต และกล้าที่จะรักอีกครั้ง ไม่ว่าคุณจะเป็นสายซีรีส์รัก โรแมนติก หรือ sapphic เรื่องนี้จะทำให้คุณรู้ว่าความรักที่ปลอดภัยมันมีอยู่จริง และบางครั้งคนที่อยู่ข้างๆเรามาตลอด ก็อาจเป็นรักสุดท้ายที่เราตามหามานาน รักสุดท้าย My Safe Zone The Series พร้อมให้ทุกคนได้สัมผัสความละมุนหัวใจแล้วทางช่อง สาม Original Series และถ้าใครที่ยังไม่เคยดู เตรียมใจละลายได้เลย เพราะเคมีของลีน่าหมิวมันเกินต้านจริงๆ ก่อนจากกันไป สำหรับใครที่ได้ดูผลงานของลีน่าหมิวแล้ว รู้สึกยังไงกับซีรีส์เรื่องนี้บ้าง ก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องของเราด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ